รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
เราไปกันที่จังหวัดสมุทรสงคราม ทองอุไรคืนถิ่นต้อนรับอบอุ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามศิษย์เก่าศรัทธาสมุทรกับบ้านเก่าอย่างสมเกียรติ โรงเรียนศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามจัดงานทองอุไรคืนถิ่น เพื่อให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนายชยชัยแสงอิน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามศิษย์เก่า คนสำคัญที่หวนคืนรั้วโรงเรียนในฐานะ ผู้นำจังหวัดท่ามกลางบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจ ของคณะครูศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และแขกผู้มีเกียรติ พิธีเริ่มต้นด้วยการสักการะพระมหาสิทธิการทองผู้ก่อตั้งโรงเรียนศรัทธาสมุทรและศาลพระภูมิเจ้าที่ จากนั้นนายชยชัยได้ถ่ายรูปร่วมกับคณะครูอาจารย์และบุคคลสำคัญท่ามกลางบรรยากาศแห่งความทรงจำในวัยเรียน ไฮไลท์ของงานคือการแสดงศิลปวัฒนธรรม โดยนักเรียนได้แก่โขนชุดพิคเนตประธานพร และระบำกฤษดาอภินิหาร ที่งดงามสะท้อนความสามารถของเยาวชนรุ่นใหม่ที่สืบสานมรดกวัฒนธรรมไทย ช่วงกล่าวต้อนรับโดยสมาคมศิษย์เก่าและผู้บริหารโรงเรียนนำโดยอาจารย์มาลัยลิปปิสุนทร อาจารย์สมชายถาวร นายพงศธรชัยวัฒน์และนางสาววิไลออกกิจวัฒน์ได้ร่วมกันแสดงความยินดีพร้อมยกย่องนายชัยชัยว่าเป็นเสมือนช่อทองอุไรที่เบ่งบานสะท้อนความสำเร็จของศิษย์เก่าที่ภาคภูมิใจ อีกหนึ่งช่วงสำคัญคือพิธีมุทิตาคารวะครูอาวุโส ที่เคยสอนนายชัยชัยโดยมีครูร่วมงาน สิบสอง ท่าน ซึ่งนายชัยชัยได้นั่งคุกเข่ามอบพวงมาลัยและก้มกราบด้วยความเคารพ พร้อมกล่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้ให้ทั้งความรู้และคุณค่าในชีวิต วันนี้ตนรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆ บรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและซาบซึ้งปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารร่วมกันอย่างเป็นกันเองสะท้อนถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างโรงเรียนศิษย์เก่าและครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา